สวมชีพอัญชลีธุลีพระบาท สมเด็จพระบรมราชินีนาถชาติสยาม สิริกิติ์จิตประภัสจำรัสงาม เทิดพระนามเป็นมิ่งขวัญพระพันปี ลุวาระเฉลิมชนมงคลสมัย การยางแห่งประเทศไทย ถวายบังคมก้มเกสี ขอน้อมเกล้าใต้เบื้องบาทธุลี น้อมภักดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางวิมลควรรำพึง หัวหน้ากองงานสนับสนุน พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง